วันนี้จะพาทุกคนไปดูSnowtownในเมืองค่ะ ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ เขาจะเปิดเป็นรอบๆนะให้เด็กๆอะค่ะ ได้ไปเจอหิมะจริงๆ เหมือนไปอยู่เมืองนอกเลยนะคะ นี่ไงหิมะมาแล้ว เจแปนก็สนุกสนานกับการที่หิมะตกกันเลยนะคะ แรกๆก็ไม่ค่อยกล้าหรอกค่ะ กลัวค่ะ กลัว กลัวหิมะตก กลัว กลัว พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มสนุกแล้วค่ะ เห็นเพื่อนๆสนุกก็เลยอยากสนุกบ้างนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเมืองหิมะแบบนี้ก็มาที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ได้นะคะ เขาจะมีเป็นรอบๆให้เด็กๆ สามารถมาเล่นหิมะตกแบบนี้นะทุกคน หาให้เจอนะคะ อยู่โซนข้างนอกนะ ไม่ได้อยู่ในห้างนะ ก็ลองไปเล่นกันนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ